สวัสดีครับนะครับ เนื่องจากนะครับมีพี่ๆหรือน้องๆเนี่ยที่ซื้อคอร์ส ติวหรือหนังสือนะครับของเพจนายช่างไฟฟ้าบายช่างวุฒิไปนะครับ ผมก็ได้บอกนะตอน ส่ง หนังสือหรือส่งไฟล์ไปให้นะครับ ถ้ามีจุดสงสัยหรือ ข้อซักถามนะครับ อะไรก็ได้ก็สามารถถามได้ตลอดนะครับ เพราะว่าถ้ามันเป็น เรื่องที่ เขียนใส่กระดาษ นะครับ แล้วก็ส่งให้เนี่ย บางทีมันต้องใช้คำอธิบายนะครับ ผมก็จะทำเป็นคลิปวิดีโอเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็จะเอาลงเพจแล้วกันนะเพื่อเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะครับ ก็ ใครนะที่สงสัยนะครับ ก็มาถามได้นะครับ ถามได้นะหรือเห็นข้อสอบตรงไหนนะครับ ที่สนใจก็นำมาแชร์กันได้นะครับ ผมก็จะ นำมาเป็นความรู้แล้วกันให้ทุกคนนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ในการเตรียมสอบแล้วกันนะครับนี่ โอเคนะครับ ทีนี้เป็นเรื่องของ หม้อแปลงไฟฟ้านะครับหม้อแปลงไฟฟ้า ซึ่ง นี่ผมก็เขียน ออกมานะครับ ที่จากพี่ที่พี่เขาส่งมาให้นะครับ มี2โจทย์นะครับดูรูปภาพก่อน มองให้เป็น ตัวนี้เป็นหม้อแปลงนะครับหม้อแปลงเรื่องของหม้อแปลง เห็นไหมเห็นนะครับหม้อแปลงโทษ หม้อแปลงไฟฟ้า นะครับ เขากำหนดมาให้นะครับเขากำหนดกระแส ฝั่งprimary หรือฝั่งปฐมภูมินะครับ 0.2 แอมป์ ขนาดแรงดัน 220 โวลต์อันนี้คือฝั่ง primary นะครับแล้วก็ secondary นะครับ กระแสที่ ใช้ไปยังโหลดเนี่ยนะครับอยู่ที่ 1 แอมป์นะครับทีนี้ ข้อ1นะครับ ข้อ1เขาให้หา กระแสที่ขดลวด ขดลวดนะครับขดลวดผมเขียนตก กระแสที่ขดลวดปฐมภูมินะเท่ากับ 0.2 แอมป์นะ 0.2 แอมป์ที่เขากำหนดมาให้นะครับแรงดันไฟฟ้าที่ขดลวดทุติยภูมิ มีค่าเท่าไหร่ เขาถามหาแรงดันนะครับเขาถามหาแรงดันณจุดนี้ นะครับณจุดนี้ มีค่าเท่าไหร่นะครับ ทีนี้ เริ่มเลยแล้วกันนะครับ เริ่มเลยแล้วกัน โอเคเห็นนะครับ วิธีทำนะครับวิธีทำ ข้อที่1นะครับ ข้อที่1ถ้านะครับเป็นกระแสของหม้อแปลงนะครับกับแรงดันเนี่ยนะครับมันจะมีอัตราส่วนที่ผกผันกัน คืออะไรนะครับคำว่าอัตราส่วนที่ผกผันเช่น แรงดันผมจะเขียนเป็น V1 นะครับ ส่วน V2 ก็คือ แรงดัน primary หรือปฐมภูมิกับ secondary นะครับเป็นอัตราส่วนที่ นะครับแปรผกผันกันแปรผกผันก็คือ นะครับจะ แทนด้วย I2 ส่วน I1 ก็คือกระแสฝั่ง secondary ส่วนกระแสฝั่งนะครับ primary นะครับ ฉะนั้นเขาให้หาอะไรครับ เขาให้หา V2 ถูกต้องหรือไม่ก็คือแรงดันตรงที่ ทุติยภูมิคือ V2 นะครับให้หา V2 เราก็แทนค่าเลยครับ เพราะว่าโจทย์เขากำหนดมาให้แล้วถูกต้องหรือไม่นะครับ ก็แทนค่า เห็นนะครับ แทนค่า ขออภัยในลายมือนะครับ ถ้าพี่ๆที่อยู่ในกลุ่มติวของออนไลน์ของผมเนี่ยนะครับ น่าจะเข้าใจกันนะครับ ปรับปรุงได้เท่านี้จริงๆนะครับพี่ น่าจะรู้ ดูออกนะครับ ก็ไม่ได้ ดูออกอยู่หรอกนะครับ ดูออกนะครับ แทนค่านะพี่แทนค่า นะครับ แทนค่า V1 เขากำหนดมาให้เท่าไหร่ครับ ผมขออนุญาตเลื่อนมาเป็น เขากำหนดมาให้เท่าไหร่220 โวลต์ใช่ไหมนะครับ ใช่ไหม ก็จะเป็น V1 220 โวลต์ส่วน V2 ที่ต้องการหา นะครับ เท่ากับ I2 คืออะไร I2 ก็กำหนดมาให้แล้วก็คือกระแสที่อยู่ ไปใช้ยังโหลดเนี่ยครับคือ 1 แอมป์ถูกต้องหรือไม่นะครับ เราก็เขียน 1 แอมป์ส่วนด้วยI primary ก็คือ 0.2 แอมป์0.2 แอมป์นะครับ แอมป์ โวลต์ นะครับ ทีนี้ทำยังไง คิดเลขแล้วทีนี้นะครับ ย้ายข้างถูกต้องหรือไม่ หา V 2นะครับ หา V 2แล้วก็ย้าย V 2ให้ ไปอยู่ตัวเดียวนะครับ